สิ่งที่โรนัลโด้คาดหวังเอาไว้นะครับว่าตัวเขาจะเป็นคนที่เข้ามาปลุกกระตุ้นให้ทีมทีมนี้เนี่ยมันลุกขึ้นสู้ใหม่เนี่ยมันเหมือนไม่ได้รับการตอบรับจากผู้คนรายล้อมของเขา ตลอดระยะเวลาที่เขาลงเล่นอาชีพมาตั้งแต่ Sporting Lisbon นะ19 ปีครับได้โอกาสลงเล่นในเวที Champions League ทุกปีจนกระทั่งมาถึงซีซั่นนี้แหละครับ โรนัลโด้เหมือนมาอยู่ในท่ามกลางปัญหาครับท่ามกลางปัญหาที่เขาไม่มีอำนาจมากพอที่จะแก้ไขได้ครับในขณะที่ตัวเองนั้นพยายามเต็มที่ทุ่มเทเต็มที่ยิงประตูเป็นเดอะแบกของทีม มันอาจจะเป็นตรงจุดนี้ครับที่ทำให้คริสเตียโน โรนัลโด้รู้สึกเบื่อเซ็ง มองไม่เห็นอนาคต
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับฝากช่องทางของเราไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับ Main Stand Thailand นะครับก็กำลัง Road to 500,000 sub แล้วกันนะครับกำลังเข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับอยากถึงได้เร็วนะใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับประเด็นข่าวร้อนประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดควรจะต้องพูดถึงกันหน่อยนะครับเพราะว่า มันเป็นเหมือนลูกระเบิดก้อนใหญ่ๆเลยครับที่ตูมลงมาในสโมสร Manchester United มันเริ่มจากสื่อระดับสูงแล้วกันครับที่มีความน่าเชื่อถือได้อย่าง The Times นะครับ นักข่าวก็คือดันแคนคาสเซิลนะครับออกมาเหมือนเป็นเขาใช้คำว่า Exclusive ครับได้ข่าวจากแหล่งข่าววงในอะไรก็ว่ากันไปนะฮะบอกว่าคริสเตียโน โรนัลโดเนี่ย กำลังมีความคิดที่จะ อยากจะย้ายทีม และถ้ามีข้อเสนอที่มันน่าพึงพอใจหรือน่าดึงดูดสำหรับตัวเขาเนี่ยนะครับก็ขอให้ Manchester United เนี่ยพิจารณารับข้อเสนอเอาไว้แค่นั้นก็ กระจายแล้วครับ ตอนแรกเนี่ยมันก็ยังดูก้ำกึ่งกึ่งกันอยู่แต่พอไม่นานหลังจากนั้นครับบรรดาสื่อหัวใหญ่ของที่อังกฤษนะฮะ The Guardian Sky นะฮะ Goal นะครับก็ค่อยๆเล่นข่าวนี้ The Athletic อย่างเงี้ยนะครับพอมันเห็นเป็นบรรดาสื่อ ที่อยู่ในระดับสูงเล่นข่าวเดียวกันมันพอจะเป็นมูลเหตุที่จะสามารถทำความเข้าใจได้ครับว่าเป็นไปได้มีโอกาสอย่างที่ข่าวลงเอาไว้คราวนี้ก็มีการไล่เรียงครับว่าเหตุผลมันคืออะไรล่ะ หลักๆก็คือ การไม่ได้ไปเล่น UEFA Champions League ครับ ถูกยกขึ้นมา ซึ่งหลายคนก็มองว่าเอ้ยจริงๆโรนัลโดก็พอจะรู้อนาคตอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าแมนยูไนเต็ดไม่ใช่ได้ลุ้นใน top 4แบบโอ้โหจนถึงนัดสุดท้ายเมื่อไหร่ ก่อนจบซีซั่นเนี่ยรู้อยู่แล้วครับว่ายังไงก็ไม่ติด top 4แต่สิ่งที่มันตามมามากกว่านั้นก็คือ การบริหารจัดการ หรือวิธีการทำงาน แรงทะเยอทะยาน ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยแหละครับหลายสื่อวิเคราะห์มาว่ามันอาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้ครับเพราะว่าแมนยูไนเต็ดทำงานดูเชื่องช้าเหลือเกินยังไม่มีใครเข้ามาไม่ได้เซ็นสัญญากับใครมีแค่ข่าวไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันอาจจะเป็นตรงจุดนี้ครับที่ทำให้คริสเตียโน โรนัลโดรู้สึก เบื่อเซ็ง มองไม่เห็นอนาคตซึ่งวันนี้เนี่ยเราคงต้องกลับมาย้อนดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าไออารมณ์ตรงนี้นะครับที่เหมือนโรนัลโดจะหมดอาลัยตายอยากไปแล้วไม่ค่อย มี passion ในการลงเล่นให้กับ Manchester United เนี่ย มันเป็นจริงแค่ไหนและถ้าเป็นจริงนะครับมันมีที่มาที่ไปอย่างไรผมเริ่มที่ ช่วงก่อนเปิดซีซั่นก็ได้ครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ 2021 ถึง 2022 แมนยูไนเต็ดถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่เสริมทัพได้น่าสนใจนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยปัญหามันเคยถูกวางเอาไว้แล้วว่าเฮ้ยมันควรจะต้องมีเซนเตอร์ฮาฟตัวหลักอีกสักคนนะ หรือตัวรุกทางริมเส้นที่สามารถคาดหวังได้ หรือตัวจบสกอร์นะครับที่สม่ำเสมอซึ่งการได้ทั้งราฟาเอล วาราน เจดอน ซานโช และตัวของเขาเองนะฮะคริสเตียโน โรนัลโดเข้ามาเนี่ย มันถือว่าตอบโจทย์เลยครับ ในแง่มุมของระบบที่ถูกวางเอาไว้เพราะทุกคนเห็นปัญหา แล้วก็ถูกแก้ไขปัญหาอย่างถูกจุดซึ่งคนที่ถูกจับตามากที่สุดก็คือโรนัลโดครับด้วยผลงานของเขาความเป็นเด็กเก่าความสำเร็จ ตลอดชีวิตการค้าแข้ง เขาอยู่ในระดับท็อปอยู่แล้วครับและการเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ สามารถสร้างบรรยากาศใหม่ขึ้นมาได้สามารถเปลี่ยนแปลงแนวความคิดทัศนคติ หรือพูดง่ายๆคือเข้ามาเป็นหนึ่งในกลุ่มลูกพี่ใหญ่ เพื่อปลุกเร้ากระตุ้น ให้กับเด็กๆ Manchester United เนี่ย ลุกขึ้นมาครับแล้วทำผลงานได้ดีอย่างที่หลายๆคนคาดหวังเอาไว้เพราะก่อนหน้านั้น เราก็เห็นอยู่แล้วครับว่าผลงานในสนามของทัพปีศาจแดงเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่ทุกคนอยากจะให้เป็นนะฮะโดยเฉพาะแฟนๆทีมในระดับ Manchester United มันต้องลุ้นแชมป์ทุกปีนะครับพูดกันตรงๆซึ่งมันเห็นแล้วว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และความหวังใหม่มันก็มาในช่วงซัมเมอร์นั่นแหละครับ วารานซานโชและโดยเฉพาะคริสเตียโน โรนัลโด ในวันที่เขาเปิดตัวนะครับคำพูดของเขามันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่า นอกจากผลงานที่ต้องการทำให้ดีแล้วนะครับเขายังต้องการที่จะ ยกระดับทีมขึ้นมาหรือกลุ่มบรรดาเด็กๆเนี่ยให้มันเติบโตขึ้นมาโรนัลโดบอกว่าผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อเป็นเชียร์ลีดเดอร์ครับหากคุณอยากประสบความสำเร็จผมก็มีวิธีที่จะแนะนำได้คุณต้องเล่นต้องทุ่มเทให้กับสโมสรแห่งนี้จากก้นบึ้งของหัวใจครับต้องกินต้องนอนต้องต่อสู้เพื่อทีมทีมนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองคุณต้องสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมของคุณและพยายามทำทุกวันให้เต็มที่ผมมาที่นี่เพื่อเป็นผู้ชนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนไปมากกว่านั้น ชัยชนะทำให้เรานั้นมีความสุขและแน่นอนผมอยากจะเป็นคนที่มีความสุข ตอนนี้ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วครับ ว่า เราอยากจะเป็นคนที่มีความสุข แบบนั้นหรือเปล่าฟังดูก็ชวนฮึกเหิมดีนะฮะ เด็กๆคงจะแบบ เอาหน่อย ลุกขึ้นมาวิ่งออกไปซ้อมแสดงศักยภาพพัฒนาตัวเองเพื่อยกระดับ ของสโมสรและของตัวเอง เพื่อให้มีผลงานที่ดีและเมื่อมีผลงานที่ดีคุณก็จะมีความสุขแต่พอระยะเวลามันผ่านไปครับสิ่งที่โรนัลโดคาดหวังเอาไว้นะครับว่าตัวเขาจะเป็นคนที่เข้ามาปลุกกระตุ้นให้ทีมทีมนี้เนี่ยมันลุกขึ้นสู้ใหม่มันเหมือนไม่ได้รับการตอบรับจากผู้คนรายล้อมของเขาและเหนือสิ่งอื่นใดข่าวในแง่ลบนะครับมันก็มาเรื่อยๆครับ ทั้งเรื่องของผู้จัดการทีมวิธีการเล่น เพื่อนร่วมทีมแล้วคำตอบมันก็ออกมาอย่างชัดเจนครับว่าสุดท้ายแมนยูไนเต็ดก็หลุด top four เหมือนเดิมทีมยังคงย่ำแย่เหมือนเดิมบางนัดเล่นดีบางนัดเล่นแย่หรืออีกหลายๆนัดที่ ดูเหมือนว่าเล่นแบบไม่ได้เอาใจลงไปเล่นด้วย เหยาะๆแยะๆ ไปเรื่อยๆถ้าเราตัดภาพมาถึงวันนี้นะครับมันเป็นไปได้ครับที่โรนัลโดนั้นประมวลความคิดประมวลผลในหัวของตัวเองแล้วเริ่มจะรู้แล้วครับว่าเขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับทีมทีมนี้ มันก็ยังเละเทะเหมือนเดิมมันก็ยังขาดความสม่ำเสมอไม่มีทัศนคติในเชิงบวกไร้ระบบแบบแผนทั้งที่ตัวเขาเนี่ยพยายามทุกอย่างครับตัวเลขจากการยิง24ประตูจาก38นัดทุกรายการนะครับมันบ่งบอกอยู่แล้วครับกับนักเตะอายุ37ปีพูดตรงๆถ้าไม่มีโรนัลโด เราก็ไม่รู้ว่า Manchester United นั้นจะลดระดับลงมากขนาดไหน หรือเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกอาจจะตกรอบแบ่งกลุ่มไปแล้วก็ได้แม้ว่าตัวเขานะครับไม่ใช่เป็นคนที่มักจะออกมาพูดในแง่ลบหรือให้สัมภาษณ์ ในเชิงลบอะไรมากมายแต่สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือเหมือนเรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยนะครับลุกขึ้นมาแล้วทำอย่างที่ตัวเขาทำ เต็มที่กับสโมสร พาสโมสรเดินไปข้างหน้า เก็บชัยชนะ และไปสู่ความสำเร็จเขาทำให้เห็นครับไม่ใช่แค่พูดแล้วให้ทุกคนทำตามเพียงแต่ว่าบางครั้งมันก็อดไม่ได้ครับในการที่ต้องออกมา ให้สัมภาษณ์ ในความรู้สึกที่เขาอาจจะผิดหวัง กับการกลับมาอยู่ Manchester United ครั้งนี้นะครับครั้งหนึ่งครับโรนัลโดบอกว่าพูดตรงๆก็คือทีมทีมนี้เนี่ยยังต้องพัฒนาอีกเยอะมากทั้งเรื่องของความสามารถแล้วก็เรื่องของจิตใจเราต้องบอกตัวเองเสมอครับว่าเราทำได้ดีกว่านี้สำหรับคุณการที่เป็นมืออาชีพเนี่ย มันต้องช่วยทีมครับมันต้องมีความคิดที่จะ มุ่งไปสู่เป้าหมายรายละเอียดพวกนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณครับอันนี้คือแบบส่งสารไปถึงเพื่อนร่วมทีมเลยนะ ไม่เกี่ยวกับใครครับไม่เกี่ยวกับโค้ชไม่เกี่ยวกับแฟนบอลไม่เกี่ยวกับสื่อมวลชนถ้าคุณสู้มันมีโอกาสที่จะดีขึ้นอยู่แล้วนะครับและคราวนี้เขาก็ย้อนกลับไปเขาว่า จากวันแรกที่เขาเคยมาที่นี่ครับ ที่สโมสรแห่งนี้ Manchester United เมื่อตอนที่เขาอายุ18ปีนะครับทุกอย่างมันแตกต่างครับในตอนนั้นที่เขาเป็นวัยรุ่นอายุแค่18เนี่ยเขาได้รับการ สอนสั่งได้รับการเรียนรู้ จากรุ่นพี่หลายๆคนครับทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือดาวรุ่งอยู่แล้ว แล้วเขาก็ทำแบบเดียวกันครับในวันนี้ที่เขากลับมาแบบเป็นพี่ใหญ่นะถ้าใครอยาก ต้องการความช่วยเหลืออยากจะเข้ามาปรึกษา อยากให้ช่วยอะไรบอกได้เลยครับแต่สุดท้ายเนี่ยคำพูดของโรนัลโด้บอกว่าแต่เท่าที่เห็นนะฮะผมยัง รู้สึกว่าหลายๆคนยังมุ่งมั่นไม่มากพอครับ ยังขาดความทะเยอทะยานซึ่งตรงนี้แหละ มันยากมากครับ ที่ทำให้ทีมนั้นก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ถ้าเราประมวลผลจากคำพูดของเขาตลอดซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เริ่มเห็นภาพครับว่าตัวเขาก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ ไม่ค่อย แฮปปี้กับสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ณปัจจุบันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยตั้งความหวังมากกว่านี้ครับแล้วก็เชื่อว่าตัวเองนั้นจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงได้ แต่ไม่คิดว่ามัน จะยากขนาดนี้ แล้วไม่ได้รับการตอบรับจากเด็กๆหรือจากเพื่อนร่วมทีมหรือจากใครก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้อง ทุกคนก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับหรือถ้าเรามองไปที่ปัญหาเชิงโครงสร้างล่ะอันนี้ก็อาจจะ สามารถเอาเป็นหนึ่งในเหตุผลได้ครับเอาเปรียบเทียบกันง่ายๆครับระหว่าง Manchester United กับ2ทีมระดับท็อปอย่างแมนซิตี้และลิเวอร์พูล2ทีมนั้นครับ ผู้จัดการทีมเนี่ยเรียกได้ว่ามีอำนาจ สิทธิแบบเบ็ดเสร็จแล้วกันครับแล้วก็มีทีมงานที่ ทำงานอยู่ร่วมกัน เป๊ป กวาร์ดิโอล่ามีทีมงานของเขาเยนคล็อปก็จะมีทีมงานของเขาจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตาม ที่ปรึกษาผู้อำนวยการเหมือนทำงานร่วมกันตั้งแต่เรื่องการหารือ ลงตลาดซื้อขายนักเตะหรือเรื่องของแท็กติกทั้งเป๊ปและคล็อปก็จะมีทีมงานที่ทำงานด้วยกันมาแบบ รู้ใจครับแบบรู้ว่าเป้าหมายของตัวเองคืออะไรและสุดท้ายก็คืออย่างที่บอกครับว่า ทั้งเป๊ป กวาร์ดิโอล่าและเยนคล็อปอยู่ในจุดสูงสุดที่จะสามารถเคาะ หรือตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญหรืออย่างน้อยก็มีส่วนร่วมครับ ในการตัดสินใจแต่พอมองกลับมาที่ Manchester United ครับมันดูอีรุงตุงนังไปหมดตั้งแต่ในยุคของเอ็ดวูดเวิร์ดก็ได้ครับที่ลงลุยตลาดซื้อขายนักเตะเองและบางครั้ง มันก็แสดงให้เห็นครับว่าส่วนใหญ่มักจะล้มเหลว หรือส่วนใหญ่จะถูกตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลาการลงทุนอย่างอารอนวานบิซาก้าHarryMaguire ก็ยังถูกตั้งคำถามครับและโดยเฉพาะปอล ป็อกบาหรือกลุ่มนักเตะที่ดูเหมือน ได้รับค่าเหนื่อย แพงเกินจริงนะฮะเจสซี่ลินการ์ดอองโตนี่มาซิยามาคัสแรดฟอร์ดหรือแม้กระทั่งกลุ่มก้อนนักเตะที่เพิ่งหมดสัญญาไปครับฮวนมาต้า เนมยามาติชกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยรับค่าเหนื่อยร่วมๆนะฮะรวมกันเนี่ยเฉียดเฉียด1ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ครับโดยที่ไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมหรือลงเล่นแบบอย่างสม่ำเสมอมันเหมือนกับคนที่ซื้อมากับคนที่ทำทีมไม่ได้คุยกันหรือไม่มีแบบ แผนงานที่มันชัดเจนว่าซัมเมอร์นี้ เราจะเดินเครื่องแบบไหนเราต้องการใคร และเราจะเล่นกันแบบไหน เราจะใช้แทคติกอะไร ตรงไหนขาดตรงไหนเกินมันเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆครับซึ่งถ้ามองกลับไปที่ตัวของโรนัลโด้เนี่ยอาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขานะฮะที่ลายล้อมไปด้วย กลุ่มผู้เล่นที่มันดูไม่ค่อยเอาฐานเท่าไหร่ตลอดระยะเวลาที่เขาลงเล่นอาชีพมาตั้งแต่ Sporting Lisbon นะ19 ปีครับได้โอกาสลงเล่นในเวที Champions League ทุกปีจนกระทั่งมาถึงซีซั่นนี้แหละครับแล้วมันก็กลับไปที่เรื่องเดิมครับ ผลงานไม่ได้เป็นเพราะอะไรระบบเล่นแบบไหน วิธีการล่ะแท็กติกล่ะหรือการเปลี่ยนแปลง เรื่องของคนที่เป็นโค้ชโอเลกุนาโซชาก็อย่างหนึ่งราฟ รังนิกก็อย่างหนึ่งเอริค เทนฮากยังไม่เห็นคือมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ จนไม่สามารถจะสร้างความเสถียรให้กับทีมได้และหนำซ้ำถ้ามองไปถึงระดับสูงมากกว่านั้นครับ ถ้าจะคาดหวังให้ประธานสโมสรหรือเจ้าของลงมาแบบ take action อย่างชัดเจนเราก็เห็นอยู่แล้วครับว่าตระกูลเกลเซอร์ ก็ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาใดๆครับที่ บ่งบอกว่า อยากจะลงมาเพื่อเคลียร์ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ นานๆจะโผล่มาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดสักครั้งหนึ่งและก็มักจะโดนแฟนบอลต่อต้านอยู่ตลอดเวลา Glazer out คือแฮชแท็กยอดนิยมของแฟนปีศาจแดงในยุคนี้ทั้งเรื่องการบริหารจัดการเรื่องการได้รับเงินปันผลทุกๆปีหรืออะไรก็ตามแต่มันเหมือนขาดความจริงใจในการบริหารครับซึ่งตระกูลเกลเซอร์ก็จะมีกลุ่มคนในบอร์ดบริหารเหล่านี้แหละครับที่เป็นตัวแทนยุคก่อนก็เอ็ดวูดเวิร์ดแมตต์จัดมาถึงยุคนี้ก็CEO คนใหม่ก็คือริชาร์ดอาร์โน หรือได้จอห์นเมอร์เทอร์ขึ้นมาครับเป็นผู้อำนวยการซึ่งจริงแล้วจอห์นเมอร์เทอร์ก็เหมือนคนเก่าบนตำแหน่งใหม่ครับเพราะว่าอยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี 2013 แล้วอาจจะมีโดเรนเฟลเชอร์ครับที่โผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งคนหนึ่งแต่ก็ ยังไม่เห็นความชัดเจนครับว่าสุดท้ายแล้วบรรดาบอร์ดบริหารเหล่านี้เนี่ย ทำงาน ร่วมกับผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเอริค เทนฮากได้หรือยังหรือทำงานเพียงแค่ตามใบสั่ง ของตระกูลเกลเซอร์ถ้ามองในภาพใหญ่ๆนะครับมันคงจะเหมือนกับว่าโรนัลโด้เหมือนมาอยู่ในท่ามกลางปัญหาครับ ท่ามกลางปัญหาที่เขาไม่มีอำนาจมากพอที่จะแก้ไขได้ครับในขณะที่ตัวเองนั้นพยายามเต็มที่ทุ่มเทเต็มที่ ยิงประตูเป็นเดอะแบกของทีมแต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้ไปพร้อมกันครับเด็กๆก็อาจจะมีแรงมุ่งมั่นกระหายอยากทะเยอทะยาน แต่ความสามารถก็อาจจะยังไม่ถึงหรือกลุ่มนักเตะซีเนียร์ที่มันมีปัญหามากมายเหลือเกินเนี่ยนะครับ ความสามารถพอเป็นไปได้แต่ทัศนคติก็ไปไม่ได้อีกมันก็เลยยักแย่ยักยันกันอยู่แบบนี้ครับนั่นอาจจะเป็นมวลรวมๆครับว่าทำไมครับเราจึงได้ยินข่าวนี้ขึ้นมาทำไมคริสเตียโน โรนัลโด้ถึงออกอาการ เหมือนไม่มีความสุขแล้วกับการอยู่ที่ทีมทีมนี้คราวนี้จะทำยังไงต่อนะครับผมเชื่อว่า จากหน้าสื่อเนี่ยฮะมันมี หลายๆทีมที่เข้ามาสนใจ บาเยิร์นมิวนิก เชลซีนี่ดูเป็นเนื้อเป็นหนังมากหน่อยครับเพราะเรารับทราบข่าวสารมาว่าท็อดด์ โบลี่เนี่ยเจ้าของสโมสรคนใหม่เนี่ยได้มีการนัดพูดคุยกับฮอร์เก้เมนเดสแล้วซึ่งเป็นเอเจนต์หลักของคริสเตียโน โรนัลโด ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่โรนัลโดจะย้ายมาอยู่กับเชลซีแต่ถ้ามองในเชิงบวกหน่อยล่ะอย่างน้อยที่สุดครับ ความเป็นมืออาชีพของคริสเตียโน โรนัลโดเนี่ยมันสามารถการันตีได้ครับเขายังคงทำงานของตัวเองอย่างหนักหน่วงมาคนแรกกลับคนสุดท้ายมันมีช่วงเวลาหนึ่งครับที่เขายิงประตูไม่ได้แบบติดต่อกันถึง6เกมนะครับบรรดาผู้สื่อข่าวก็พยายามจะเจาะเข้าไปแล้วก็ไปดักรอตรงที่สนามซ้อมแคริงตันนะซึ่ง ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดครับว่าคนแรกที่มาสนามคือโรนัลโดครับในเวลา 9:20 น.แล้วก็กลับคนสุดท้าย 14:20 น.ไอ้เรื่องที่เบื่อหน่ายไม่มีความสุขหมดอารมณ์หรือมองไม่เห็นอนาคตกับทีมนี้ก็เรื่องหนึ่งครับแต่ถ้ามองถึง ความมุ่งมั่นความเป็นมืออาชีพผมเชื่อว่าในวัย37ปี โรนัลโดยังมีเต็ม 100% ครับ เขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเข้าใจครับว่ามันยังตามหลัง ทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนซิตี้อยู่พอสมควรแต่ผมไม่ได้มาที่นี่เพียงเพราะว่าพึงพอใจกับอันดับ3หรืออันดับ4เป้าหมายมันใหญ่กว่านั้นแน่ๆครับแต่เราก็กำลังพยายามทำอยู่ครับเพื่อให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงให้ได้ผมรู้วิธีการและผมก็จะลงมือทำแต่คงไม่สามารถจะไปบอกผ่านสื่ออะไรได้ขนาดนั้นคริสเตียโน โรนัลโดยังย้ำครับสุดท้ายบอกว่าเราสามารถเป็นทีมที่ดีกว่านี้ได้ครับ Manchester United คู่ควรกับสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงมันผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อจบแค่อันดับ6หรือ7ครับ ผมมาที่นี่เพื่อคว้าแชมป์แต่เรายังไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีที่สุด เราต้องพัฒนากว่านี้ครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันยังพอบ่งบอกได้ครับต่อให้ข่าวที่มันออกมามีโอกาสเป็นจริงครับจากการประมวลผลทั้งเหตุและผลของมันแต่อย่างน้อยสิ่งที่มันยึดเหนี่ยวได้ก็คือ ในความคิดของคริสเตียโน โรนัลโดครับ ถ้ามันไม่มีดีลย้ายทีมเกิดขึ้น โรนัลโดก็ยังคงเต็ม 100% เสมอเพราะฉะนั้นหลังจากนี้อาจจะต้องรอคอยครับว่าข่าวชิ้นนี้เมื่อออกไปแล้วมันจะมีผลกระทบอย่างไรบ้าง แล้วเขาจะได้ย้ายทีมจริงๆหรือเปล่า หรือถ้าไม่ได้ย้ายทีมเขายังคงมุ่งมั่นมีแรงปรารถนามี passion อย่างที่เขาเคยบอกไว้หรือเปล่าน่าติดตามมากๆครับสำหรับคริสเตียโน โรนัลโดกับอนาคตของเขาในรั้ว โอลด์แทฟฟอร์ดสาวกปีศาจแดงลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับกับประเด็นข่าวตรงนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับฝากช่องทางของเราไว้ด้วยนะครับกับ Main Stand Thailand นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดให้หมดเลยครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับเรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับสนุกไม่แพ้กันนะครับลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับช่องทางพอดแคสต์มีด้วยนะครับทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ